ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ Psel Channel อีกแล้วเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนจะเอาเกร็ดภาษาจีนเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันนะคะทุกคน คืออันเนี้ย คือเป็นสิ่งที่ มีทุกประเทศแหละความจริงอะก็คือการอุทานนะคะทุกคนคำว่า oh my gosh หรือว่าแม่เจ้า ภาษาจีนเขาใช้กันยังไงเนาะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคำว่า oh my gosh หรือว่าแม่เจ้าในภาษาไทยนะคะทุกคน คนจีนเขาก็มีเหมือนกันเนาะ คือคนจีนเขาพูดได้หลายแบบมากๆเลยนะคะทุกคนก็เหมือนฝรั่งอะพูดคำว่า oh my gosh ก็พูดได้หลายแบบใช่ไหม แล้วก็คนไทยเราเวลาพูดแม่เจ้าหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะมีหลายแบบในการอุทานของใครของมันใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะมีหลายแบบหลายช่วงหลายตอน เราชอบตัวไหนเราก็เลือกใช้ตัวนั้น ที่จีนมันก็มีค่ะทุกคน คำแรกเลยก็คือ天哪天哪天哪ก็แปลว่าโอ้พระเจ้าอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจโมเมนต์ไหมคือเซลอะเป็นคนชอบพูดคำนี้มากเลยนะคะทุกคนแบบว่า天哪你为什么这样做呀ก็แบบว่า oh my gosh ทำไมเธอทำแบบนั้นล่ะอย่างเงี้ยทุกคนคือมันแบบว่ามันได้ feel เซลชอบพูดมากเลยมั้ยแบบเซลชอบใช้คำนี้มากที่สุดเลยนะคะทุกคนเซลใช้จนแบบว่าเพื่อนคนจีนเซลพูดว่าปกติฉันไม่ชอบใช้คำนี้เลยนะแต่พอฉันคุยกับเธอบ่อยๆเธอพูดคำนี้จนฉันแบบชินแล้วก็ใช้ตามเลยปัจจุบันนี้นางก็ใช้ตามเซลงงไหม เซลเป็นคนไทยแต่ว่าทำให้คนจีนอะพูดเหมือนเราเพราะว่าคนจีนติดที่ได้ยินจากเราบ่อยๆอะทุกคนประโยคที่2ก็คือนะคะทุกคน我的天哪我的天哪ก็คือ天哪ก็คือ天哪ตัวแรกเลยแต่ว่าเขาจะเติม我的天哪我คือ我我的ก็คือของฉันนี่แหละ我的天哪โอ้พระเจ้าของฉัน oh my gosh มันก็ได้ในบริบทเดียวกันแต่ว่า คือมันจะเป็น4พยางค์ไงคะทุกคน หลายๆคนก็จะชอบพูด3พยางค์ก็คือ我的天哪我的天哪ก็คือคำนี้นะคะทุกคนคนจีนก็ใช้เยอะนะคะทุกคนก็แล้วแต่ว่าใครชอบพูดประโยคยาวประโยคสั้นสำหรับเซลก็คือ天哪2คำก็พอแล้วแต่ว่าคนจีนก็มี我的天哪我的天哪我的天哪เซลก็ฟังแบบ มันก็ขยันพูด4พยางค์จังเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า2พยางค์ก็พอแล้วมั้งแต่เขาก็ขยันอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนอย่างที่เซลเคยบอกไว้นะคะทุกคนแล้วก็ประโยคที่3นะคะทุกคนก็คือ我的妈呀我的妈呀我的เหมือนกันเลย妈呀ก็คือแม่ของฉันนะ我的妈呀หรือว่า妈呀妈呀อย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนคนจีนเขาใช้ ตลอดเลยนะคะทุกคนเซลแบบได้ยินบ่อยๆเลยถ้าสมมติว่าใครดูรายการจีนนู่นนั่นนี่ที่แบบว่าเป็นวัยรุ่นเขาพูดกันเขาจะชอบพูดคำนี้มากๆเลยเนาะ ก็คือว่าแล้วแต่เราจะเลือกสรรว่าเราจะใช้คำไหนแล้วแต่ว่าคำนี้ฉันชอบคำนี้ฉันใช้คำนี้ฉันชอบ我的天哪ฉันชอบคำนี้ฉันใช้คำนี้ฉันชอบ我的妈呀ฉันชอบคำนี้ฉันอยากใช้คำนี้ฉันชอบ妈呀ก็ได้มั้งโอเคฉันชอบ天哪เฉยๆก็ได้มั้งก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นเลยเซลก็จะมาบอกว่ามันพูดได้3แบบ4แบบ5แบบก็แล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์แบบไหนนะคะคำแรกคือ天哪คำที่2ก็คือ我的天哪3ก็คือ 我的妈呀ก็คือคำที่สี่เอาสี่ก็ได้妈呀ก็เห็นคนจีนเขาพูดกันนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันไม่ผิดหรอกคือเขาก็รับรู้ว่าเราจะอุทานอะอย่างเช่น天呐这个人天呐妈呀ก็คือแบบตกใจเล็กๆน้อยๆอะดูแบบไอ้ไม้อะ <laughs> ได้ปะ <laughs> ได้อยู่เนาะสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าหนูเบื่อที่จะอุทานภาษาไทยแล้วค่ะพี่ภาษาอังกฤษก็ทุกคนก็รู้แล้วว่าอยากอุทานภาษาจีนบ้างใช้ได้ค่ะทุกคนเก๋ๆไปเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เซลด้วยนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครชอบเซลมากๆก็ฝากกดกระดิ่งติ๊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 งแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเซลด้วยนะคะทุกคนวันนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย